สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูนกทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์สัปดาห์แรกของการเรียนนะคะ เราจะมาเรียนหน่วย การสื่อสารนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ การสื่อสารประกอบด้วยผู้พูดและผู้ฟังนะคะ หากว่าไม่มีผู้พูดและผู้ฟังก็ไม่ใช่การสื่อสาร เพราะฉะนั้นการสื่อสารจะต้องมีผู้พูดและผู้ฟังด้วยนะคะเด็กๆ ก็คือโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราสื่อสารกับคนที่อยู่ไกลได้ โดยเสียงจะเดินทางผ่านคลื่นความถี่ที่เรามองไม่เห็น โดยโทรศัพท์จะเป็นตัวรับสัญญาณและส่งสัญญาณเสียงไปนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ก่อนก็มีโทรศัพท์ปัจจุบันนี้เราจะใช้โทรศัพท์มือถือ โทรคุยผ่านวิดีโอคอลนั่นเองนะคะเด็กๆ เทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ ก็จะมี โน้ตบุ๊กนะคะ โน้ตบุ๊ก ที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกัน ต่อมาก็จะเป็นแอปพลิเคชันอย่างอื่นนะคะ เช่น Facebook Line Gmail หรือ Hotmail นะคะ ซึ่งเราติดต่อ สื่อสารกันโดยใช้ แอปพลิเคชันต่างๆเหล่านี้นะคะ หมายนะคะ ที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกันโดยผ่านตัวอักษรนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ เมื่อเราเขียนจดหมายเสร็จแล้ว เราก็ นำไปใส่ซองจดหมายนะคะ ใส่ซองจดหมายแล้วเราก็ติดสแตมป์ให้เรียบร้อย ลักษณะของซองจดหมายนะคะ เด็กๆ เด็กๆเห็นด้านหลังไหมคะ ก็จะเป็นที่ติดผนึกใส่ซองจดหมายนะคะ นี่คือด้านหลัง ต่อไปด้านหน้าก็จะเป็นชื่อ ที่อยู่ผู้ส่งและผู้รับนะคะ เด็กๆ แล้วก็ เป็นสแตมป์นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ มุมขวามือ คือสแตมป์นะคะ ต่อไปขั้นตอนการส่งจดหมายนะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆเขียนจดหมายเสร็จแล้ว เด็กๆก็นำไป ใส่ซองจดหมายนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ เขียนชื่อที่อยู่ผู้รับและผู้ส่ง แล้วก็ติดสแตมป์นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราคือไปส่งจดหมายค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูหน้าที่ของบุรุษไปรษณีย์นะคะ เมื่อบุรุษไปรษณีย์รับจดหมายแล้ว ก็จะนำจดหมายไปส่งตามที่ชื่อที่อยู่ที่ผู้ส่งจ่าไว้ที่หน้าซองนะคะ แล้วก็ไปส่งให้ถึงกับ ผู้รับนะคะ อันนี้คือหน้าที่ของบุรุษไปรษณีย์ เด็กๆเคยเห็นไหมคะที่เวลาพัสดุหรือจดหมายมาจะไปส่งให้เด็กๆถึงที่บ้านเลยนะคะต่อไปการเดินทางของจดหมายนะคะ ซึ่งเขาอาจจะใช้การขนส่งโดยรถ เครื่องบินเรือนะคะเด็กๆเช่นพัสดุสิ่งของต่างๆจดหมายนะคะอาจจะใช้ ต่อไปเด็กๆมาดูความสำคัญของการสื่อสารนะคะ ความสำคัญของการสื่อสารมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเราเป็นอย่างมากนะคะเด็กๆเพราะว่าถ้าไม่มีการสื่อสารการบอกกล่าวการพูดคุย เราจะไม่สามารถรับรู้เลยว่าเราต้องการอะไรหรือผู้อื่นก็ไม่ทราบว่าเราต้องการอะไรเช่นกันนะคะ ฉะนั้นการสื่อสารก็เป็นการที่ทำให้เราเข้าใจความต้องการของผู้อื่นและผู้อื่นเข้าใจความต้องการของเรา และการสื่อสารยังช่วยการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะเด็กๆกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูนกอยากจะรู้ว่าเด็กๆมีเครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารอะไรบ้าง ให้เด็กๆถ่ายภาพ อุปกรณ์สื่อสารที่เด็กๆมีมานะคะคนละหนึ่งอย่างนะคะ แล้วส่งภาพมาที่ไลน์กลุ่มนะคะเด็กๆคุณครูนกจะรอชมผลงานของเด็กๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ